แล้วครับก็กราบสวัสดีผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับน้องรินนะ ก็ไป ปั่น แรงฆาตกรมานะครับ แรงสลิปสละหลอง นะครับ โอเควันนี้เราก็จะมาฆ่าทุกคน อุปกรณ์ก็พร้อมมากเลยดูดิ อย่าคิดจะมาลองดีกับพี่น้อง โอเคครับเรามีเฟิงหมินเนี่ยเฟิงหมินอีกอะแต่ไว้ โอเคเสียงน้องรินนี่ดังมากเลยค่อนข้างที่ดังนะครับ ค่อนข้างที่จะดังพอสมควร โอเค โอเคครับผม น้องเฟิงหมินกดแล้วนะครับ เราเล็งเฟิงหมินชุดชมพูนะว่าชุดเขาล่อตาล่อใจมาก โอเคครับเราเอาโมลี่เขียวมานะครับ จะมาแขวนผู้โชคดี ผมยังเล่นน้องลินไม่ค่อยเก่งครับก็จะมาฝึกเล่นเรื่อยๆ ลืมบอกว่าใส่ add-on อะไรมา ไม่ทันละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> โอเคเดี๋ยวมาดูกันในเกมว่า ผมจะแขวน4ได้หรือไม่ แขวน4กระบี่ไร้เทียมทาน อะไรวะเนี่ย ผมเล่นอะไรอะ มา เดี๋ยวพวกแกจะได้รู้ว่าพวกแกไม่มีสิทธิ์ มาเรียกร้อง อะไรกับข้า เล่นฆาตกรมันต้องแบบอารมณ์มานิดนึงนะครับ <laughs> โอ้ my god โอเค มาแล้ว กับบอสวุ่นวายสถานบำบัดโครตัส เปลี่ยน มาครับผมมาครับผม โอเค โอเค เปิด ผมว่า น่าจะอยู่เครื่องนู้นนะครับ ฝั่งนู้นอะ โอเคโซนนี้ดูแล้วนะครับว่าไม่มีปลอดภัย โอ้โหโอเคเลย โอเคว่า โอ้นี่ฟาดเบ้า <laughs> โอเคโอเคโอเคได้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  ไปแล้วห้องวีอยู่ตรงนี้นะครับ ห้องวีอยู่นี่นะครับ น้องๆน้องเล่นง่ายโอ้โหโอเคเขาเอาไฟฉายมาช่วยเพื่อนนะครับ อ๋อจะมาช่วยเพื่อนเหรอได้ ได้เลยได้เลย ชอบเลยเนี่ยความเป็น family เนี่ย รักกันมากใช่เปล่า รักกันมากกันดิ รักกันมากใช่ไหม น่าจะไปช่วยเพื่อนนั่นแหละตอนเนี้ย รอยเท้าผู้ใด ไม่ค่อยไว้ใจอะไรเท่าไหร่ โอเคครับเขามาทำลายโทเทมผมนะ เขาจะลงไม้ใส่ผม อย่าน้องอย่า พี่ขอโทษ พี่ขอโทษนะจ๊ะน้องทำลายโทเทมพี่พี่ก็ฟันทีเดียวล้มเลยครับ พี่ก็จะแขวน โอเค อ๋อมี ครับผม ไม่ไว้ใจข้างบนเลยอะ โอเคครับเหมือนเห็นคนละเหมือนเห็นละ เหมือนเขาจะวิ่ง อยู่ทางนี้แหละ โอเคครับ เขาจะไปช่วยเพื่อน โอ้เขาเอาไฟฉายมาไฟฉาย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเลย ขวาซ้าย และน้องเลนนี่มันโอเค ผมกดพลาด ไม่เล่นแล้วไม่เล่นด้วยแล้ว เล่นงี้ไม่เล่นด้วยแล้วนะงอนนะงอนนะ ลากมาไกลจังเลยนะเนี่ย เฮ้ย แล้วลากอะไรมาไกลแล้วผมหลุดด้วย โอเคครับหลุดแล้ว โชคดีไป ได้เลย เข้ามาแถวนี้นะครับ ย้อนกลับ ไม่กลับว่ะ ดึงเลย พี่ดึงนะ พี่กระชากเลยนะ พอกันที กับน้องชุดชมพูคนนี้ พี่สิตามไป โอเค โอเค รักเพื่อนมากใช่เปล่า ได้ ได้ดิ โอเค รักกันมาก แฟมิลี่นี้ รักกันจริง ซ้ายขวา เอาตัวกล่องเครื่องมือดิฟรา ขอโทษนะ ขอโทษนะ เพื่อนปั่นไฟอยู่ดิ ล่ออย่างเงี้ย กลับไม่กลับ คนที่เราแขวนไปหรือยังเนี่ย โอเคครับ นี่เป็นคนที่เราแขวนไปแล้วเนาะ นี่คือ พลังของโมริสีเขียว <laughs> โอเค คำรามใส่ทีหนึ่งครับ ผมตายไปหนึ่งเนาะ โอเคครับ จะบอก ได้เลย เสร็จแล้วดิ โอ้โห เขาไม่เห็นเราเนาะ <laughs> เมื่อเหลือเครื่องเดียวอ่ะ เขาน่าจะรอดแหละ ไม่เอาดิ ปะโถเลย ต้องฟังเสียงนะครับ ตัวนี้ แขวนสอง ผมไม่ไว้ใจ เครื่องนู้น ไม่มีหรอ คือมันเหลืออยู่แค่ 3 เครื่องเนี้ยครับ ผมจะคุมโซน และคาดว่าจะต้องมีคนมาช่วยอยู่แล้ว และก็เหมือนจะเห็น <laughs> เห็นน้องต่ายเนาะ อ้าว โอเค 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 น่าจะล่อซื้อให้เพื่อนอยู่ เพื่อนน่าจะรอดแล้วตอนเนี้ย โอเค ดี รอดกันแล้วใช่ไหม พี่ติดในตัดไปหา โอ้โห น้องล้มไม้พี่ไม่ปลื้มนะ เอาคนนี้แหละ แขวนอีกทีเขาน่าจะต้องเข้าสู่เฟส2แต่ยังก่อน เอาไปแผลหนึ่ง เพราะเขาเหลือเครื่องเดียวเนาะ คือค่อนข้างที่จะ คุมยากแล้วล่ะตอนเนี้ย เขานี่ไม่จำจริงๆเลย เขาจะต้องโดดนะครับ แล้วผมรู้ว่าตอนนี้เพื่อนปั่นไฟอยู่ โอเค เราจะไปดูเครื่องปั่นไฟเนาะ ทางเดียวเราทำได้คือเครื่องปั่นไฟ เราไม่ไว้ใจเพื่อนนะครับ อ้าว โอเคครับ มีคนกระโดดออกมา โอเค เราตามรอยเท้าไปเลย เขาจะจุกไม้กับผม ล้มไม้ โดดไหม และเราจะจ้าเอกับเขาแน่ๆ โอ้ เอาไฟฉายมาครับผม โอเค เรา ไม่ไหวแล้วนะ อ้าว ยึกยัก พอ เพื่อนเพื่อนรอดแล้วนะ เพื่อนเพื่อนปั่นไฟเสร็จแล้ว นะจ๊ะ น้องเฟิง โอเคครับ คุณว่าสองเครื่องนู้น ผมว่าเครื่องนี้วะ ประตูนู้นแน่ๆ ใช่ผมปะ ไม่มันก็จะหาหลุมอยู่ครับ เรามาหาประตูตอนนี้ไม่มีประโยชน์นะ มันน่าจะเข้าหลุมแล้วล่ะ ต้องภาวนาครับ อย่าให้เขาเจอหลุม เราต้องหาหลุมและ <laughs> ไม่ต้องหนีหรอก โดนแน่ๆ เฮ้ย โอ้โห โอเค อ๋อ โอเคครับ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง โห เขาวิ่งไปไกลมากเลยนะ น้องทำใบไม้กระดิกอ่ะ พี่ได้ยินเสียงใบไม้ อ๋อ ข้างบน เฮ้ย ข้างบนจุกยากนะ พี่เตือนด้วยความหวังดีนะ โมลิได้เปล่า ไม่ได้ เฮ้ย หยอก ปะโถ ไปเลย กรีดให้ดัง หาหลุมซิหลุมอยู่ไสวะ มาเดี๋ยวเปิดประตูให้ โอเค เปิดประตูให้แล้ว โอเคครับผม ก็จบไปแล้วกับแขวนซี่ กระบี่ทองคำ ชึบ โอเค โมเล่ไปหนึ่งคน <laughs> สงสารเลย ตายคนแรกอะเนาะ แบบ <laughs> โอเค เรามาดูว่าเขาเอาอะไรมาบ้าง โอ้ เขาเอาแทงหลังเหรอ แต่เขาไม่ได้แทงเลยเนาะ ก็ ไม่มีอะไรอะ เขาไม่ทันได้ คนนี้เขาเอาอันนี้มานะ แบบประตูเปิดหรือเปล่า ใช่ไหม เนาะ แต่เขาก็ตายคนแรกนะครับ โอเค เอาล่ะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องพอเท่านี้นะครับ เพราะว่าเราจะไป เล่นกับ Survival ต่อนะครับ เราจะ เก็บ แต้มเลือดนะครับ มาอัพน้องรินนะครับ ให้น้องรินได้เวล 50 เหมือนเพื่อนๆเขาไวๆนะ โอเค ไปก่อนนะ เจอกันครับผม